ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งครับ ข้างหน้าที่เห็นเมื่อกี้คือศาลาแปดเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหยวนทงนะครับ เมืองคุนหมิงประเทศจีน นี่ที่บริเวณรอบๆวัดนะครับ ที่เห็นนี่คือสะพานนะครับ ที่ข้ามไปศาลาแปดเหลี่ยม ศาลาแปดเหลี่ยมนี้เป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คนต้องมาเข้าคิวนะครับ เพื่อจะเข้าไปไหว้ข้างใน ส่วนที่เห็นนี้เป็น องค์พระท้าว เวสสุวรรณนะครับ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เช้านี้ก็คึกคักพอสมควรนะครับ เวรวัด หยวนทงนะครับ อันนี้เป็นวัดลัทธิเต๋านะครับ อันนี้ก็มาไหว้ องค์ สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
เฮ้ยจะฟักเนอะ
บรรยากาศของชาวจีนนะครับ ที่มาไหว้พระกัน
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น ใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
วัดหยวนทงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลาเช้านะครับ
ใกล้เธอ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่
เนี่ย
ใกล้
ข้างหน้าเรานี่คือวัดหยวนทงนะครับท่านผู้ชมครับ